คอลัมน์ คนปลายซอย รุ่นใหม่ผู้มาก่อนกาล ผมนี่ตกยุคไปแล้วจริงๆ ดูข่าวเย็นวาน 4 มิถุนายน 66 เห็นเดินขบวนกันคึกคักด้วยผู้คนหลากสีสัน มีชายแต่งแฟชั่นแปลกตาแถวย่านราชประสงค์ ดูครึกครื้นสนุกสนานมาก ก็พลอยตื่นตาตื่นใจตามไปด้วย ยิ่งเห็นว่าที่นายกถึง2 คน คือพิธาก้าวไกล แพทองธารเพื่อไทย แถมด้วยชัชชาติ ผู้ว่ากทม.แต่งสีรุ้งร่วมด้วย ที่ตื่นตาก็ชักสงสัย ว่านี่ขบวนแห่นาคหรือขบวนแห่อะไรกัน ตะแคงหูฟังนักข่าวรายงาน เขาบอกว่าเป็นงาน Bangkok Pride Parade 2023 ด้วยความเป็นคนตกยุค ก็ยังไม่รู้ว่างานอะไรที่เขาเฉลิมฉลองกัน ต้องจิ้มไปถามอาจารย์กูนั่นแหละ ถึงได้ร้องอ๋อ เขาบอกว่าเดือนมิถุนายนเป็นเดือน LGBT Pride Month หรือเดือนของการปลดปล่อยเลสเบี้ยน เกย์ ไบเซ็กชวล และคนข้ามเพศ เริ่มที่สหรัฐเมื่อปี 2512 จากนั้นแพร่ไปหลายๆประเทศในโลก ชาว LGBT เขาจึงจัดงานเฉลิมฉลองด้วยความภาคภูมิใจที่ได้รับการปลดปล่อยจากกรงขังเพศในเดือนนี้ ไทยเป็นประเทศหนึ่งที่เปิดรับความหลากหลายทางเพศ เมื่อวานขบวนแห่ Bangkok Pride Parade ที่ผมว่านั่น ก็คือขบวนแห่ของชาว LGBT เพื่อการเฉลิมฉลองสีรุ้งฟุ้งฟิ้งนั่นเอง ก็เป็นสีสันครึกครื้นดี ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาว LGBT ทุกคนด้วย ที่จะได้สมรสเท่าเทียมกัน สมมโนรสสักที เพราะพิธาคนจมูกยาวยืนยันแล้ว ภายใน100 วันที่ได้เป็นนายก กฎหมายผ่านแน่ แน่เท่าๆกับค่าแรง 450 บาทได้ขึ้นแน่ คำว่าหลากหลายทางเพศนี่ ใครเป็นคนบัญญัตินะ ขอชม เพราะมันให้ความหมายครอบคลุมทั้งมิติตื้นและมิติลึก อย่างมิติตื้น พอได้ยินปั๊บว่าหลากหลายทางเพศ เข้าใจปุ๊บ หมายถึงเสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ ในนิยามของเลสเบี้ยน เกย์ ไบเซ็กชวล และคนข้ามเพศ แต่ถ้ามองมิติลึก เราจะเห็นว่าในกลุ่มคนใต้คำจำกัดความหลากหลายทางเพศนั้น คือความเท่าเทียมทางเพศ ลึกลงไปในผลึกความหลากหลายคือความเท่าเทียม ก็คือเลิกเอาเพศมาแบ่งแยกความเป็นคน ว่านั่นหญิง ว่านั่นชาย ทุกคนคือคนที่เท่าเทียมกันหมด ตามทัศนะสังคมใหม่ เฉียบจริงๆ สรุปแล้วคนรุ่นใหม่เป็นมนุษย์ผู้มาก่อนกาลเวลาอย่างแท้จริง เพราะจากแนวโน้มสังคม LGBT ระบาดโตขยาย เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า มนุษย์ในอนาคตจะไม่มีเพศ พูดชัดๆจะมีเพศเดียว ไม่มีทั้งปุงลิงเพศชาย ไม่มีทั้งอิตถีลิงเพศหญิง เพศเดียวที่ว่านั่นเป็นเรื่องอนาคตซ้อนอนาคต บอกไปรู้ไปก็เปล่าประโยชน์ เอาเป็นว่าเพศเดียวกันคือณปุงสกลิง ไม่ใช่เพศชาย ไม่ใช่เพศหญิง ไม่ใช่ทั้งทอม ทั้งดี้ ทั้งเลสเบี้ยน เพราะมนุษย์อนาคตไม่มีอวัยวะบอกเพศ แล้วจะสืบพันธุ์กันยังไง นี่อาจเป็นคำถามที่อยากถามกัน แม้ผมก็คันปาก คือบางเรื่องมันเป็นความลับจักรวาลน่ะ ถึงรู้เขาห้ามบอกล่วงหน้า ถ้ามนุษย์รู้อนาคตกันหมดทุกคน โลกบอกกูเลิกหมุนดีกว่า แต่เอาเถอะ ในฐานะแฟนคลับ จะกระซิบให้เป็นพิเศษ ถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2666 หรือคริสตศักราช 2123 มาล้อมวงพร้อมหน้ากันนะ ผมจะบอกให้หมดเลยวันนั้น โลกศตวรรษหน้ามันไกลเกินรู้ตอนนี้ไป เอาที่ควรรู้ไว้บ้างในศตวรรษนี้ดีกว่าเนอะ บนสมมุติฐาน LGBT สายรุ้งขยายเบ่งบานเป็นม่านฟ้าโลกแบบนี้ มนุษย์หันไปสมรสเท่าเทียมกันมาก คนก็เกิดน้อยนะสิ ผมว่าในภาพรวมประชากรโลกไม่ลดหรอก มีแต่เพิ่ม ที่จะลดเพราะคนเกิดน้อยจะเกิดกับบางประเทศเท่านั้น เช่นไทยมีโอกาสเป็นเช่นนั้น เพราะอะไรนะหรือ เพราะค่าสังคมยุคใหม่ปฏิเสธศาสนาเป็นส่วนเกิน นอกจากเซ็กเสรีไม่นิยมมีลูกแล้ว แม้คนที่แต่งงานยุคปัจจุบันก็ไม่ต้องการมีลูก ถึงมี2คนเป็นอย่างมาก และ LGBT เป็นส่วนประกอบหนึ่งของเด็กเกิดน้อย แต่ในความเป็น global ไม่ต้องกลัวโลกจะร้างมนุษย์ ในมุมมองของผม ศาสนาเป็นส่วนช่วยให้มนุษย์ดำรงเผ่าพันธุ์ สร้างอัตราเพื่อเสริมสัดส่วนขาด ผมอ่านเจอผลศึกษาของศูนย์วิจัยพิวในสหรัฐ ชี้ว่า ภายในปีคริสตศักราช 2070 อิสลามจะก้าวขึ้นเป็นศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก อิสลามห้ามคุมกำเนิด เมื่อมีผู้นับถือศาสนาอิสลามมากขึ้นในโลก นั่นคือประชากรโลกในอีก 40 กว่าปีข้างหน้า เกือบครึ่งของประชากรโลกคือคนอิสลาม ประชากรโลกขณะนี้มีประมาณ 7,800 ล้านคน เว็บเดอะประชากร คุณวาทินีบุญชลักษณ์ศรีรวบรวมไว้ คริสต์มีผู้นับถือกว่า 2,000 ล้านคน อิสลามกว่า 1,600 ล้านคน ฮินดูกว่า 1,000 ล้านคน พุทธเกือบ 500 ล้านคน ซิกราวๆ 23 ล้านคน ยูดายหรือยิวราว 14 ล้านคน บาไฮ 6-7 ล้านคน และเชนประมาณ 4 ล้านคน จากผลการสำรวจศูนย์วิจัยพิวในสหรัฐพบว่าในปี 2593 หรืออีก 30 ปีข้างหน้า โลกจะมีประชากรราว 9,300 ล้านคน หากสถิติการเพิ่มของประชากรโลกยังอยู่ในอัตราปัจจุบัน โลกจะมีมุสลิมใกล้เคียงกับชาวคริสต์ 2,800 ถึง 2,900 ล้านคน พวกที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเลย มีอันดับ 3 รองจากศาสนาคริสต์และอิสลาม โดยเฉพาะในสหรัฐกับฝรั่งเศส มีคนไม่นับถือศาสนาใดๆเพิ่มขึ้น ส่วนผู้นับถือศาสนาพุทธจะคงที่เท่ากับเมื่อปี 2553 เนื่องจากประเทศที่มีชาวพุทธส่วนใหญ่จะอยู่ในสังคมคนสูงวัย และอัตราเกิดต่ำ เช่นจีน ไทย และญี่ปุ่นเป็นต้น แต่ขณะเดียวกันมีผู้นับถือศาสนาฮินดูกับชาวยิว กลับมีจำนวนมากขึ้นกว่าปัจจุบัน ผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูในอินเดียยังคงเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ขณะเดียวกันผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในอินเดียมีจำนวนมากที่สุดในโลกแซงอินโดนีเซียในปัจจุบัน ในภาพรวมทั้งโลก ผู้นับถือศาสนาฮินดูเพิ่มขึ้น 34% จากจำนวน 1,000 ล้านคนนิดๆ ไปเป็นเกือบ 1,400 ล้านคน ในสหรัฐ ชาวคริสต์มีจำนวนลดลงจากเดิมที่มีจำนวน 3 ใน 4 ของประชากรในปี 2553 ไปเป็น 2 ใน 3 ในปี 2593 และจำนวนผู้นับถือศาสนาอิสลามจะแซงจำนวนผู้นับถือศาสนายูดาย ในศตวรรษที่ 21 จากผลวิจัยของพิวพบว่าจำนวนคนที่ไม่นับถือศาสนาทั่วโลกเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าจำนวนคนไม่มีศาสนามีมากกว่าจำนวนของคนที่นับถือศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ศาสนาซิกส์ และศาสนายิว ครับ ผมเก็บความจากเว็บเดอะประชากรมาให้อ่านบางส่วน อยากทราบละเอียดเปิดไปอ่านได้ จากผลวิจัยนี้ประเด็นเด่น2ประเด็น คือ 1. อนาคตประชากรอิสลามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 2. คนไม่นับถือศาสนาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่3ผมว่าเอง อนาคต ประเทศไทย คนไทยจะเป็นคนส่วนน้อยขึ้นเรื่อยๆ คอลัมน์ คนปลายซอย